แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ ไปเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้เป็นตำไทยของมะยมแดงนะคะ เป็นใบเต็มของเขาเนาะ ที่แอดมินนำเสนอไปคลิปแรกเป็นเหมือนใบที่มะยมแดงเขาเขียนนะคะ ทุกคนเนาะ พอดีว่ามีคนอยากเห็นใบเต็มเนาะ ก็ของแท้นะคะ แอดมินไม่เคยนำเสนอของปลอมเนาะ ตำไทยงวดก่อน 1 สิงหาคมเลขออก 04146 ก็ยังสอบไม่ผ่านนะคะ ทุกคนเนาะ มะยมแดงทั้งชุด 2 และ 3 ตัวเจาะ ส่วน 16 สิงหาคมนี้ เหมือนมะยมแดงเขาจะปรับสูตรนะคะ แม่ๆ เลขเด่น 4190 เนาะ ก็มาจับ 2 ตัวได้ 49 40 19 แล้วก็ 10 นะคะ ชุด 3 ตัวเจาะของมะยมแดงคือ 149 140 119 แล้วก็ 110 เนาะ มะยมแดงก็ย้ำมาเป็นแนวทางการซื้อลอตเตอรี่นะคะ ทุกคนเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายเท่านั้น แม่ๆ ชอบเลขไหน แคปไว้ดูได้นะคะ ของมะยมแดงเด้อแม่เด้อ ตามต่อกันที่ผลงานของไอ้ไข่ให้โชคนะคะเนาะ งวด 1 สิงหาคมเลขออก 04146 นะคะ แม่ก็หลุดทั้ง 2 ใบเลย เดี๋ยวมาดูงวดวันที่ 16 สิงหาคมนี้กันเนาะ เขาบอกว่ารางวัลที่ 1 3 ตัว 567 2 ตัวตัดเล่น 65 67 แล้วก็ 75 นะคะแม่ๆ ส่วนใบขวามือเลขท้าย 2 ตัวไอ้ไข่ให้โชคให้ 60 62 แล้วก็ 68 นะคะแม่ๆ ชื่นชอบใบแนวทางนี้ไหมคะ แอดมินซื้อลอตเตอรี่ไว้ 6556 นะคะ ทุกคนเนาะ แล้วก็กลับหัวกลับหางด้วย 9559 แล้วก็ 5005 นะคะ ทุกคนเนาะ บอกทุกคนไปเลยนะ ไม่ได้กลัวเลขเคลื่อนเลขอะไรหรอก กลัวมันจะไม่ถูกรางวัลที่ 1 นี่แหละทุกคนเนาะ <laughs> อ่ะแม่แคปไว้นะ เดี๋ยวไปดูฝันเป็นจริงนะคะ ต่อกันเลยนะคะแม่ๆ เนาะ ผลงานเก่าฝันเป็นจริง 1 สิงหาคมเลขออก 04146 หลุดทั้ง 2 ใบเลยนะคะ แอดมินก็ต้องการที่จะเปรียบเทียบให้แม่ดูทั้งงวดเก่าและงวดปัจจุบันเนาะ จะได้นำไปพิจารณาถูกนะคะ 16 สิงหาคมนี้ฝันเป็นจริงให้เลขท้าย 2 ตัว 05 06 65 นะคะแม่ๆ แล้วก็รางวัลที่ 1 เนาะ 352 ตัดเล่น 52 53 แล้วก็ 23 นะคะแม่ๆ ถูกใจไหมชุดนี้เนาะ ถูกใจแอดมินอยู่ 05 กับ 65 นะคะ ทุกคนเนาะ ก็ยังไงก็ภาวนาขอให้แอดมินได้ละกัน <laughs> แล้วก็ภาวนาให้แม่ๆ พี่ๆ ทุกคนได้ด้วยนะคะ แม่แคปหน้าจอไว้นะ ต่อกันที่แนวทางของละอ่อนเหนือนะคะ แม่ๆ แอดมินจะเอารูปมาให้ 2 รูปเด้อ แม่ฟังแอดมินนะ ซ้ายมือเป็นงวดผลงานเก่า 1 สิงหาคมนะคะ ทุกคน เป็นสูตรเก่าของเขา อันนี้แอดมินได้นำเสนอในคลิปก่อนๆ อยู่ ลองย้อนดูก็ได้นะคะ นำเสนอทั้ง 2 ใบนี้เลยแหละ ก็เหมือนงวดสูตรเก่าเขาเนาะ เขาให้ 1610 2620 มันหลุดนะคะ ทุกคนเนาะ สูตรเก่ามันหลุด เพราะว่าเลขมันออก 41 แล้วก็ 46 ส่วนสูตรใหม่ที่เขาให้งวด 1 สิงหาคมน่ะ เขาให้มา 864 นะคะ เขาจับ 3 ตัว 864 เนาะ ล่างมันออก 46 สูตรเขาก็สอบผ่านนะคะ แม่ อันนี้ใบนี้แอดมินนำเสนออยู่นะทุกคน ข้อมูลนี้มีจริงนะคะ ลองย้อนดูคลิปเก่าๆ ได้เนาะ แล้วก็ 16 สิงหาคมนี้เนาะแม่เนาะ 16 สิงหาคมให้เลขวินมา 325 นะคะแม่เด้อ 3 2 5 เนาะลองจับเล่น 3 ตัว 2 ตัวดูเนาะ3ตัวก็ 3 2 5 ส่วน 2 ตัวก็ 3 2 3 5 นะคะแม่ๆเนาะ ก็สูตรของละอ่อนเหนือนะคะเนาะ16 สิงหาคมใบขวามือแคปหน้าจอไว้ดูเป็นแนวทางนะคะเผื่อมีใครอยากตามเนาะแอดมินก็เอามานำเสนอให้พิจารณานะคะแม่ๆสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเด้อแม่เด้อสโลแกนของช่องแม่ศรีนวลเนาะ แต่ถ้านอกเหนือจากนั้นก็แล้วแต่แม่ละกันเด้อฮ่าฮ่าฮ่า ต่อกันที่แอดกัปตันนะคะเนาะผลงานเก่า1สิงหาคมนะคะแม่ก็14ตัวกลับเลขออก41นะคะแม่สูตรก็สอบผ่านนะคะแม่เนาะ16 สิงหาคมนี้แอดมินมาตามต่อให้เนาะเขาบอกว่า10หน่วยบนชน4และ9นะคะแม่เนาะเลขวิ่งของเขานั่นแหละ4และ9เนาะ10หน่วยบนของเขาก็จะมี94 99 90 44 49 40 54 58แล้วก็50นะคะแม่ๆถูกใจเลขไหนของกัปตันงวดนี้ทุกคนคอมเมนต์ให้แอดมินเห็นทีนะคะเนาะพูดคุยกันเนาะมันจะได้เกิดปฏิสัมพันธ์ พอตอนแอดมินลงอะไรไปแม่ๆก็จะได้เห็นเนาะแอดมินถูกใจ50ไม่ต้องบอกก็รู้นะคะเนาะเลขหมานแม่ศรีนวล Channel นะคะมาตำลาวบ่อยซะเหลือเกินแม่แคปนะแอดกัปตันเด้อซ้ายมือเป็นงวดเก่าขวามือเป็นงวดใหม่นะคะเนาะถ้าเป็นงวดใหม่แอดมินก็จะชอบซูมภาพให้ใหญ่ๆกว่าจะได้ดูชัดเจนนะคะแม่ๆต่อกันที่สายทหารนะคะ16 สิงหาคมนี้เนาะใบแรกซ้ายมือวิ่ง5นะคะแม่ ใบแรกวิ่ง5แล้วก็ใบที่2วิ่ง2เนาะเขาบอกว่า2มาล้านเปอร์เซ็นต์โชคดีจงเป็นของท่านนะคะแม่ ถ้าแอดมินจำไม่ผิดปกติแต่ละงวดเขาจะปล่อยมา3ใบเนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงมีอีกเดี๋ยวแอดมินจะมานำเสนอให้นะคะอันนี้ก็เอาเลขวิ่งสายทหารไปก่อนแล้วกันมี5กับ2เนาะแม่เนาะ5อะไรดีอะ5 6ไหม5 9ไหม หรือว่า2อะไรดีนะคะแม่ๆก็ลองไปจับคู่ดูเนาะไว้เป็นแนวทางนะคะ ต่อกันที่ถุงเงินถุงทองนะคะแม่1สิงหาคมงวดเก่าเนาะให้เลขมา เลขวิ่งคือ1และ6นะคะทุกคนเนาะก็มาให้เห็นเลยเนาะทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างเนาะ บน41แล้วก็ล่าง46นะคะแม่แล้วก็16สิงหาคมนี้เนาะถุงเงินถุงทองให้มาคือ4และ6นะคะแม่เนาะ4และ6จะเป็น4อะไรดีหรือว่าจะเป็น6อะไรดีนะคะทุกคนเนาะ6556หรือเปล่าทุกคนหรือว่า4224เนาะอันนี้แอดมินเดาเอาเด้ออันนี้แอดมินก็จับเสี่ยงทายไปเนาะทุกคนเนาะก็ลองไป จับ เป็นแนวทางดูนะคะทุกคนเนาะจับวินจับเลขคู่จับเลข3ตัวจับเลข6ตัวเอารางวัลที่1ไปเลยนะคะแม่ๆแคปหน้าจอนะคะถุงเงินถุงทองนะ ต่อด้วยนะคะแนวทางของพายตาเทพนะคะทุกคนอันนี้แอดมินก็ไม่รู้จักหรอกพอดีว่ามี user ท่านหนึ่งชื่อ @616dr อะไรสักอย่างนะคะทุกคนก็ต้องกราบขอบพระคุณมากเนาะที่เป็น หลายๆอย่างให้แอดมินได้รู้จักแนวทางหลายๆท่านนะคะ ทุกคนเนาะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูผลงานเก่างวดก่อนเนาะวันที่ 16 กรกฎาคมเลขออก 33621 นะคะแม่ให้ 2 ตัวมา 63 ก็เป็นตัวกลับเนาะเลขมันออกบน 36 ก็สูตรก็สอบผ่านนะคะ ส่วน 1 สิงหาคมที่ผ่านมาเนาะแม่เนาะเลขออก 04146 ให้ 14 มา ก็สอบผ่านอีกแล้วเนาะแม่เนาะเป็นตัวกลับเลขออกบน 41 นะคะ ทุกคนเนาะให้ 14 มา พายตาเทพนะคะ เข้ามา 2 งวดติดแล้วนะคะแม่ ส่วน 16 สิงหาคมนี้ใบใหญ่ ๆ เลยเนาะถ้าเป็นงวดเก่าแอดมินจะทำน้อยๆแบบมินิมอลให้นะคะ ทุกคนเนาะพอรู้ที่มาที่ไป พอรู้พอแบบหอมปากหอมคอนะคะ ทุกคนเนาะใบใหญ่เนาะ 16 สิงหาคมแม่เตรียมแคปเดอร์ 504120 3 ตัวเจาะ 350 นะคะ ทุกคนเนาะถูกใจแอดมินอีกแล้วงวดนี้ 50 นะคะ ทุกคนรู้สึกว่าจะดังมากอยู่เนาะเลข 5005 เนี่ยดังอยู่นะเนาะแม่เนาะก็แคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะ ทุกคนเนาะเพทายโอ้ไม่ใช่ค่ะพายตาเทพนะคะ ทุกคน <laughs> พอดีว่ามีเพื่อนชื่อเพทายคนหนึ่งก็เลยติดเรียก <laughs> พายตาเทพเด้อแม่เด้อแคปไว้นะ ถ้าเข้าอีกหรือว่ายังไงเดี๋ยวแอดมินจะมานำเสนองวดหน้าให้อีกนะคะ ทุกคน อาจารย์ไม้เอกนะคะเนาะงวดนี้ 16 สิงหาคมใบขวามือนะคะแม่ๆเดี๋ยวเราดูผลงานเก่าก่อนเนาะผลงานเก่ารู้สึกว่าจะหลุดนะคะแม่ๆเนาะทั้งชุด 2 ตัวเจาะและก็ 3 ตัวเจาะเลขวิ่งก็หลุดนะคะ ทุกคนเนาะเลขออก 04146 นะคะ ทุกคนก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาตาม ขนมไทยงวดวันที่ 16 นี้กันเลยนะคะ เลขวิ่ง 0 และ 7 อาจารย์บอกว่ารัก 0 นะคะ ทุกคนเนาะอาจารย์บอกว่ารัก 0 ชุด 2 ตัวเจาะ 04 03 10 73 78 นะคะ แล้วก็ 3 ตัวมี 047 แล้วก็ 078 นะคะ ทุกคน ส่วนอีโมจิรูปหัวใจน่าจะเป็นตัวเน้นๆของอาจารย์เนาะคือ 170 06 แล้วก็ 17 นะคะแม่ๆ ชื่นชอบเลขชุดนี้ไหมทุกคนเนาะก็รู้สึกว่าเลขอาจารย์สวยงามอยู่เนาะงวด 16 สิงหาคมนี้ แล้วก็ใบขวามือนะคะ จะเป็นเหมือนภาพกราฟิก แนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์แบบใหม่เนาะแบบเก่ามันจะเป็นซ้ายมือนะคะ ทุกคนเนาะแบบใหม่มันจะเป็นขวามือเด้ออย่าตกใจเด้อแม่เด้อแคปหน้าจอไว้นะคะ อาจารย์ไม้เอก แล้วก็เหมือนของทุกวันที่เลขออกอาจารย์จะมีคลิปสายด่วนมาให้นะคะ ทุกคนก็รอติดตามที่ช่อง YouTube แม่สีนวลเนาะเดี๋ยวแม่มาอัปเดตให้นะคะเนาะต่อกันที่ตำราท้าวเวสสุวรรณนะคะ มีเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เนาะให้แอดมินตามให้แอดมินได้มา 2 ใบนะคะ แม่ๆพี่ๆจะดูใบไหนดีใบ 1 หรือใบ 2 ซ้ายหรือขวามือเนาะ1หรือ 2 คอมเมนต์บอกแอดมินทีว่าตำราท้าวเวสที่พี่ๆคุ้นเคยเป็นใบไหนแอดมินได้ข้อมูลมา 2 ใบเนาะดูใบแรกก่อนนะคะแม่เนาะงวดเก่า 1 สิงหาคม เลขออก 04146 นะคะทุกคนเนาะ มันใช่เหรอเนี่ยทุกคน เพราะว่าแอดมินเพิ่งมานำเสนอเป็นงวดแรกนะคะทุกคน ไม่ใช่อะไรนะตกใจ มันจะออกตรงเป๊ะขนาดนี้เลยบอถ้าออกตรงเป๊ะขนาดนี้แอดมินทำไมแอดมินไม่รู้ <laughs> แม่ก็ดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันเนาะแอดมินมานำเสนอเป็นงวดแรกนะ อันนี้ก็พูดตามความรู้สึกไปเลยนะคะทุกคนแอดมินก็พูดตามความรู้สึกไปเลยเนาะ พูดเรื่อยๆเปื่อยๆเหมือนรถขายโอ่งไปเลยนะคะทุกคนรู้สึกว่าจะไม่เคยเห็นใบนี้นะคะ 16 สิงหาคมเนาะใบแรกเขาบอกว่าเลขรับทรัพย์ 45378 เลขวิ่ง 8 และ 5 นะคะแม่ เลขวินเขานั่นแหละนะ 45378 เลขก็เลขวิ่ง 8 และ 5 3 ตัวเจาะ 537 548 857 2 ตัว 455838 แล้วก็ 84 นะคะแม่พิจารณาด้วยเด้อแม่เด้อพิจารณาด้วยนะ แล้วก็ใบขวามือดูแค่วันที่ 1 สิงหาคมงวดก่อนละกันเนาะแม่เนาะ เลขออก 04146 แอดมินว่ามันแปลกๆนะหรือว่ามันออกจริงทุกคนหรือว่ายังไงทุกคนก็เก็บไว้พิจารณาแล้วกันนะคะ แล้วก็ 16 สิงหาคมนี้แม่ท้ายๆเลยบรรทัดท้ายๆเขาบอกว่าเลขมงคล 156 680 358 197538 นะคะแม่มีทั้งชุด 3 ตัวเจาะ 3 หางแล้วก็ 2 ตัวเจาะ 3 หางนะคะแม่จะเอาใบไหนดีแม่ แอดมินมานำเสนอเป็นงวดแรกนะคะทุกคนคอยดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะรอลุ้นกันแค่ไว้เป็นแนวทางแล้วกันเด้อแม่เด้อไม่ต้องซีเรียสเยอะเนาะแต่ว่าแอดมินซีเรียสไปแล้วแหละ ตกใจไงว่ามันออกขนาดนี้เลยเหรอ ตามต่อนะคะตะพาโชคเนาะใบซ้ายมือนำเสนอไปแล้วนะคะทุกคนเนาะ10 บนงวด 16 สิงหาคมให้ 5 และ 6 ฟัน 6 นะคะแม่ แล้วก็ร้อยบนใบขวามือปล่อยมาวันนี้ ให้ 6 นะคะแม่เด้อร้อยบนให้ 6 นะ 10 บนให้ 5 และก็ 6 ฟัน 6 นะคะผลงานเก่า 1 สิงหาคมให้ 0 มา 041 โอ้ ปังมาก งวดเก่าให้ 3 มา 336 แล้วก็ 10 บนนะคะ 10 บนแล้วก็ร้อยบนสูตรผ่านจริงๆเนาะสมพอคนถามหาเยอะนะคะทุกคนเนาะ รู้สึกว่าสูตรไหลดีเดินดีนะคะเนี่ยแม่แอดมินก็พูดตะกุกตะกักหน่อยนะดึกแล้วตอนนี้ทำคลิปประมาณตี 1นะคะทุกคนนอนไม่หลับเลยมาทำคลิปไม่ใช่อะไร แล้วก็มาดูร้อยบน 6เอ้า6อะไรดีทุกคน6อะไรดีเนี่ยพูดมาสิ650ไหม650 605ไหมทุกคนเนาะถือว่าเป็นเลขที่น่าติดตามเนาะเป็นเลขหมายของแอดมินแม่ๆลองจับดูนะตาพาโชคเด้อ คอมเมนต์บอกแอดมินด้วยนะว่าแม่จับเลขอะไรของตาพาโชค <laughs> แบ่งปันกันไม่ใช่อะไรนะคะแม่ๆแคปหน้าจอไว้นะคะ ส่วนดับบนของรัชนกมีโชคนะคะ มันเป็นใบเดียวกันนะคะแม่แต่ว่าแอดมินมาซูมให้มันชัดเนาะภาพมันน้อยมาดูใบขวามือแล้วกันเนาะ งวดนี้ดับบน 16 สิงหาคมให้ 4 นะคะทุกคนถ้าสูตรของรัชนกเดินดีไหลดีแสดงว่างวดนี้ไม่มี4นะคะแม่เนาะดับบนไม่มี4นะ ดูงวดเก่าดับ 9 ก็เลขออก 041 ก็สอบผ่านเนาะงวดก่อนๆอีกให้ดับ 8 เลขก็ออก 336 ก็สอบผ่านนะคะดูไล่ดูได้เนาะ ภาษาเลขอ่ะมันจะชอบพูดว่าเลขดับบน เลขดับล่าง เลขดับอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน เลขดับถ้าเป็นบ้านๆเราก็คือเลขที่มันไม่มานะคะทุกคนเนาะ แต่ว่าอย่าลืมนะว่ากองสลากไม่มีเลขดับนะคะทุกคนเนาะ อันนี้ก็เตือนสติไว้ อันนี้แอดมินก็พูดตามความจริงเลยนะคะทุกคนเนาะ ไม่ได้พูดเรื่อยๆเปื่อยๆเหมือนรถขายโอ่งนะ ประโยคเมื่อกี้คือพูดตามความจริงนะ กองสลากไม่มีเลขดับนะคะ ไอ้ที่ว่าเราดูนี้ที่ว่ามีเลขดับเลขอะไรเนี่ยก็คือเป็นสูตรของเขาเนาะ เราก็ว่ากันไปตามสูตรก็ขอบคุณไปยังแนวทางด้วยนะคะ ของรัชนกมีโชคเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะ เลขดับล่างแอดสตางค์นะคะแม่ๆดูแค่3งวดก็พอแล้วเนาะ16 สิงหาคมให้ดับล่างคือ2นะคะ แล้วก็งวดวันที่1สิงหาคมเนาะ ให้ดับล่าง4นะ แต่ว่า4มันมาบนมาล่างเลยก็หลุดไปนะคะเนาะสำหรับแนวทางของแอดสตางค์แต่ว่า16 กรกฎาคมนะคะ ให้ดับล่าง7เลขออก21นะคะ แม่สอบผ่านเนาะ แอดมินเอามาให้ดูแค่3งวดนะ ปกติมันมี6งวดแหละ ดูแค่นี้ก็พอแล้วเนาะแม่ เดี๋ยวมันเมาเลขไม่ใช่อะไร ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ แอดสตางค์จ้า ต่อกันที่อาจารย์ไก่แก้วเขาบอกว่าเป็นเด่นเดินดีปี 67 ยังไม่หลุดนะคะเนาะ ผลงานเก่า1สิงหาคมให้913มาเนาะแม่เนาะ1ก็มาให้เห็นที่หลักหน่วยของ3ตัวบน041นะคะ16 สิงหาคมนี้เด่นเดินดีปี 67 ยังไม่หลุดเลขเด่น468นะคะแม่เนาะ468นะคะ ตัวเน้นของเขานี้เป็นตัวแดงหรือว่าตัวเขียวๆที่มาเขียวอะทุกคน แอดมินงง สรุปคือเด่น6และ4และ6และ8นะคะแม่เด้ออาจารย์ไก่แก้วดูไว้เป็นแนวทางไว้พิจารณานะคะ ต่อไปเป็นเลขเด็ดนะคะ จากมนต์สิทธิ์คำสร้อยเขาบอกว่าชอบเลขนี้เนาะแม่เนาะนักร้องดังออกมาแจกเลขสวยพร้อมบอกคอหวย รีบๆนะผมชอบ824แล้วก็125นะคะแม่2ตัวเจาะคือ82นะ3ตัว824แล้วก็125นะคะมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะแม่แคปไว้เด้อ